สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะฮะเป็นในส่วนของกิจกรรมสกายวิงและท่าเปิดตัวมัจฉาร่ายรำนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของกิจกรรมท่าเปิดตัวของ ปลาคราฟนะครับ เมื่อก่อนก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผมแต่นี้ก็นี่ไงกลับมาพร้อมกับไอเทมบูชาเทพครบเซตนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ามีดนะครับ แล้วก็กล่องศพ แล้วก็ ปืน ทอมสันใช่ปะ แล้วก็ถ้าเปิดตัวพร้อมกับสกายวิงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปสุ่มไปลุ้นกันดูนะครับผมว่ามันจะ หมดสักกี่เพชรแล้วก็มันจะมาในรูปแบบไหนนะครับสำหรับกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะผมคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะผมคลิปนี้พี่ขอสัก50ไลค์แล้วกันนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยไป let's go น้องๆคนไหนกำลังมองหาเว็บเติมเกมแบบปลอดภัยนะครับผมพี่ขอเสนอมุมเกมช็อปนะครับบริการเติมเกม Free Fire แบบอัตโนมัติ และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายสะดวกรวดเร็วแน่นอนนะฮะหรือน้องๆคนไหนที่ต้องการซื้อบัตรเติมเกมนะครับผมทางเว็บก็มีให้บริการอีกด้วยนะครับผมสะดวกสุดๆนะครับหรือน้องๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องเติมเกมไม่เป็นนะครับให้น้องๆกดมาที่มุมขวาล่างนะครับแล้วกดไปที่ message นะครับผมน้องๆสามารถติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับโอเคผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ EXD'Gamer นะครับ โอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมท่าเปิดตัวมัจฉานุเฮ้ยไม่ใช่ท่าเปิดตัวมัจฉาร่ายรำนะครับหรือว่าท่าเปิดตัวปลาคราฟนั่นแหละ นะครับผมปลาคราส ปลาคราสปลาคราสนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของกิจกรรมกันนะครับว่ามันจะ หมดสักกี่เพชรสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้แต่คือพี่มีแล้วแหละนะครับแต่คือจะลองดูก่อน พี่กัดเพียงแค่ทอมสันอย่างเดียวนี่หว่ากระเป๋าพี่มีแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวพี่สุ่มประมาณสัก ยังไงมันก็ 1,572 เพชรนะครับ สุ่มไปจนกว่าจะเหลือ2ชิ้นสุดท้ายแล้วกันนะครับว่า มันจะออกก่อนหรือว่าออกหลังนะครับไปครับผม เอา2ชิ้นนี้นะครับ พอทั้งหมดนี้มัน1,572 เพชรนี่ไง99 49 99 แล้วก็ 9 2 9 2 9 459 9นะครับไปครับไปผม9เพชรแรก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  เฮ้ย MP40 ค่อยเปิดกล่อง19เพชรไปครับ เดี๋ยวบอกว่าได้ก่อนเลยนะกระเป๋านี่กระเป๋ามาก่อนนะครับ เพราะยังไง2ชิ้นนี้คือพี่มีแล้วไงนะครับผมขนาดมาก็49เพชรนะครับ นี่คืออะไรเอ่ย สกินปืนไปครับ นี่เอ้ยเดี๋ยวนะกล่องนี้พี่ก็มีแล้วนี่หว่า อยู่ในไอ้สายเขียวนี่มันไม่เกี่ยวกันนี่กับเซตนี้นี่หว่า มันไม่เกี่ยวกัน เอ้ยทอมสันมาแล้วจ้าโอเคพอแล้ว งั้นเราเป็นว่าชิ้นถัดไปก็อันนี้อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็มันมีกิจกรรมเติมเพชรคูณ2นี้ด้วยนะครับแล้วก็มันมีกิจกรรมรับเพชรคืนด้วยนะครับ รับเพชรคืนมันจะอยู่ในส่วนของตรงไหนแล้วว่า มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ กิจกรรมมันมีอยู่นะครับรับเพชรคืนอ่ะ เฮ้ยอันไหนอีกโอ้ได้สีแดงคืออะไรวะนี่ อุ้ย6 ปีคืออะไรได้รับ โอ้6 ปีแล้วเหรอเกมเปิด6 ปีแล้วเหรอ พี่เล่นไป200 กว่าวันแล้ว โอ้นี่ไง6 ปีเช็ดเค ใคร6 ปีใครกี่ปีกันบ้างอ่ะช่วยเม้นหน่อยโอ้พี่เล่น6 ปีแล้วเหรอ โอ้ถึงจัด มันมีกิจกรรม กิจกรรมเติมเพชรคูณ2แล้วก็แบบ โบนัสแบบเสียเพชรไปเพื่อจะรับเพชรคืนที่พี่เพิ่งรับไปเมื่อกี้มันน่าจะหายแล้วมั้ง นะครับมันน่าจะหายไปแล้วเพราะแบบ รับไปไงนะครับผมแล้วก็ท่ามันก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับ นี่ skin ทอมสันประมาณนี้นะครับผมเพิ่มแม่นยำเพิ่มอัตราการยิงแล้วก็ลดระยะนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ ถ้าเปิดตัวกับสกายวิงนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ ถ้าเปิดตัวท่าทาง เปิดตัวนี่นะครับผมท่าทางเปิดตัวเนาะ โอเคแล้วก็สกายวิงสกายวิง สกายวิงอยู่ไสวะ นี่สกายวิงนะครับแล้วก็นี่นะครับ สนใจไปแล้วก็เดี๋ยวเปิดตัวให้ดูนะ เดี๋ยวไม่ใช่ขาดดิ ทั่วไปแล้วกันนะครับผม ทั่วไปแล้วก็ คูณ2ไปนี่นะครับผมสกายวิงก็จะประมาณนี้เอ้ยนี่ก็คือท่าเปิดตัวประมาณนี้นะครับผมก็เท่เลยนะครับ นี่ ไปครับเอ้ยเดี๋ยวนะไม่2 ไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนสำหรับการขี่สกายวิงลงจาก ท้องฟ้านะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ท่านะครับการขี่มันสวยนะมันตัวรู้สึกว่ามันตัวใหญ่แล้วก็อีกอันหนึ่งเอฟเฟกต์ของ เครื่องบินอ่ะ <laughs> มันคล้ายๆกับไอปลาเลยเว้ย เป็นควันเป็นควันเป็นไฟนะครับสวยเดี๋ยวดูตอนลง มีเสียงด้วยนะครับผมเป็นเสียงคล้ายๆกับ กระดิ่งนะครับกิ้งๆ เห็นไหมกริ๊งกริ๊งกริ๊งกิ้งกิ้งพุ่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 ง พุ่งไปพุ่งไป เสียงมันก็จะชัดขึ้นนะครับเพราะแบบมันจะเพิ่มความเร็วในส่วนของการดิ่งลงไงนะครับเฮ้ยทำไมที่แมปตั้งกว้างมาลงพีคหมดเลยวะ คือคลิปนี้พี่ขอแบบไม่เล่นยาวไงเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ รีบบวกเลยละกันนะครับไม่ใช่อะไรหรอกไม่ใช่กากอะไรนะแต่คือแบบ จะรีบจบนะครับไม่ใช่วะ เฮ้ยเกินไปหัวหน้า เกินไปแล้วหัวหน้า <laughs> ส่วนไม่ทันเดินฟาร์มัสเฉย โอเคผมก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมไอ้นะครับวันนี้นะครับผม ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าท่ามันก็จะประมาณนี้แหละนะครับมันสวยสวยท่านี้คือสวยจัดเลย พี่ชอบท่านี้มาก ดูอีกรอบหนึ่ง นี่มัจฉาร่ายรำนะครับเป็นคล้ายๆปลาคาร์ฟปลามงคลของประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าที่บ๊ายบายครับ